วันนี้เป็นวันหยุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศวันหยุดตั้งแต่วันที่ 28 เดือนกรกฎาคม ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 2 สิงหาคม ผมมองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับประกาศวันหยุดแบบนี้ มาเป็นเวลา 9 ปีแล้ว หลายคนก็บอกว่าคุณใช้สมองบ้างหรือไม่ เพราะการประกาศวันหยุดแบบฉุกละหุกหรือฉุกเฉินเนี่ยนะ มันก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองนะครับ ภาคประชาชนได้วางแผนอะไรที่จะติดต่อราชการไว้เขาก็ต้องหยุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศาล เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้ไหมครับเขามีการนัดพิจารณาคดีไว้ล่วงหน้า และเดี๋ยวนี้เนี่ยเขานัดพิจารณาคดีแบบต่อเนื่องนั่นก็หมายความว่า พอนัดสืบพยานกันนี่บางทีนัดล่วงหน้าไปตั้งปีกว่านะครับ นะมันต่อเนื่องกันเนี่ย พอถึงเวลาวันนี้วันหยุด คุณสั่งหยุด ศาลก็งดการพิจารณาคือไม่พิจารณาอาจจะมีบางศาลบ้างที่เห็นความจำเป็นจริงๆรู้จะทำยังไง นะก็อาจจะพิจารณาบ้างแต่ที่แน่ๆความเสียหายมันเกิดขึ้น คุณคิดถึงแต่ตัวคุณเอง คุณคิดแต่เรื่องของการอาจจะเอาใจคือแบบขี้เกียจอะ แต่ไม่ได้คิดถึงประชาชนที่เขาจะติดต่อราชการ ไม่ได้คิดถึงความเสียหายของภาคเศรษฐกิจ ว่าการช้าใน1วันหรือ2วันก็แล้วแต่ในการที่จะขออนุญาตนั้นขออนุญาตนี้เนี่ย มันสร้างความเสียหายนะครับแต่ด้วยความเป็นทหารความเป็นราชการคุณหยุดคุณง่ายนี่จริงป่ะคุณไม่ได้มีอะไรเนี่ยคุณไม่ได้ทำมาค้าขายอะไรเนี่ยคุณกินเงินเดือน หยุดคุณนอนอยู่บ้านเปล่าๆคุณก็ได้เงินเดือนนี่ประยุทธ์ใช่ป่ะแต่ว่า ประชาชนเนี่ยเอาละครับส่วนหนึ่งอาจจะบอกว่า ก็ดีได้พักผ่อน แต่ประชาชนลึกๆแท้ๆผมมองว่า เขาต้องทำมาหากิน เขาต้องอาศัยราชการคุณประกาศวันหยุดราชการ คุณซัดตั้งแต่28 ยาวไปถึงวันที่2ไม่รู้นะในมุมมองผมว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งไร้ประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ นะคิดอะไรไม่ออกก็หยุดไว้กันแล้วกัน เพื่อเอาใจบ้าง หยุดอย่างเดียว แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเอาลงมาร่วมบริหารในรัฐบาลนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหยุดยาวอีกขนาดไหนนะครับ อันนี้คือความคิดของคนที่ เรียกว่า มองข้างเดียว นะมองข้างเดียวไม่ได้มองถึงเรื่องอื่น หมอก็ออกมาร้องเรียนใช่ไหมคนจะต้องเข้าโรงพยาบาลหมอจะต้องผ่าตัดนัดล่วงหน้าติดปัญหาเยอะแยะคุณประกาศหยุดราชการวันเดียวนะครับความเสียหายนี่เยอะแยะมากมายเอาละวันนี้ก็เลยอดไม่ได้เลยเอามาพูดครับจำนงชัยมงคลไปแล้วครับสวัสดีครับ